โอ้โห
いつまで座ってる？
มาหยับเลยแฮะ
思ったより簡単。
คงจะง่ายกว่า โอ้ยังไว ไม่เห็นตุ๊กอย่างนี้แต่พี่ไวนะน้อง
何やってんだ。
ไอ้สารเลว ไม่ตุยนะครับ โวคานจอมละโมบนะฮะ ว่าไงตุ๊กตุ๋ยไม่เห็นนั่งบนบัลลังก์โคตรเท่เลย ยังไงยังไงว้ายโอ้โห โวคานจอมละโมบเหรอ
はそこか。雷撃だ。
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มี skill พ่นไฟด้วย ไม่ธรรมดานะเนี่ย
炎の
เซบลัส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
雷撃だ。これで終わりだ。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำอะไรวะ โอ้โหโยนระเบิดนะฮะ อือหือ
雷撃だ。炎
ใส่เบอร์ลัส
粉々にしてやる。
อื ยังไง เดี๋ยวพี่ใจครับ มันทำอะไรมันพ่นไฟ ว่าแต่คิดว่าเซบลัสโอ้อะมันอัญเชิญทหารมา ถอยออกมา อือหือโดนแล้วโดน ติดสถานะเปลวเพลิงนะครับ ไม่ต้องถึงร่างกับจุติจักรพรรดิหรอกแค่นี้ก็ตุยแล้ว เซบลัสโหดกว่า
担当で傷を負わせられそうなのは
ถ้าใช้มีดสั้นทำให้บาดเจ็บได้คงต้องเล็งหัว
ボルカンの頭くらい。避けようのない状況を作って、
ต้องสร้างสถานการณ์ที่เลี่ยงไม่ได้
まずはあの動きを封じ込めなければ。
งั้นคงต้องสกัดการเคลื่อนไหว ของมันก่อน
あれだ。
นั่นไง ใช้ skill ครับ เพิ่มความเร็วเหรอ เรายิ้มสังงานชอบ ไม่ โอ้โหเลือดพุ่งเลยไซ อ้าวตุยซะแล้ว